สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวหนังสือที่สำคัญในหนึ่งเล่มของนักเขียนหญิงในประเทศไทยที่ใช้นามว่า ดอกไม้สดนั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะมีชื่อว่าวรรณกรรมชิ้นสุดท้ายนั่นเองค่ะ เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของท่านก่อนที่ท่านจะจากไปนั่นเองค่ะ ดอกไม้สดหรือว่าหม่อมหลวงบุปผานะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยท่านเป็นนักเขียนหญิงที่มีชื่อเสียงมากๆ มีผลงานนวนิยาย เรื่องสั้นบทละครนั่นเองค่ะ ที่มีด้านเด่นเรื่องภาษาที่สละสลวยนั่นเองค่ะ วรรณกรรมชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ทั้งความเศร้า ความรัก ความผิดหวัง และความรักที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ตัวละครในเรื่องนะคะ มักจะต้องเจอจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญในชีวิตค่ะ จะมีหนึ่งฉากนะคะที่ทำให้เราจดจำมากที่สุดนั่นก็คือฉากที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนั่งรอคนรักที่สวนยามเย็นค่ะ เธอนั่งอยู่ท่ามกลางความเงียบสงบ เสียงนกค่อยๆบินกลับรัง ท้องฟ้าสีทองกลายเป็นสีน้ำเงิน เธอนั่งมองทางเดินที่ว่างเปล่า หวังว่าเขาจะกลับมาเหมือนที่เคยสัญญาไว้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความหวังก็เลือนหาย เหลือแต่เพียงความรักที่ไม่สมบูรณ์ เหลือเพียงเสียงลมพัด และใบไม้หวั่นแทนคำตอบ ฉากนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นการรอคอยที่ทั้งหวานและเจ็บปวดด้วยกันนั่นเองค่ะ เป็นภาพแทนความรักที่ไม่สมบูรณ์ และการยอมรับความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองค่ะ สิ่งที่ทำให้วรรณกรรมชิ้นนี้โดดเด่นนะคะ หรือว่าหนังสือเล่มนี้โดดเด่นเนี่ยก็คือการใช้ภาษาที่สละสลวยงดงามละเมียดละไมนั่นเองค่ะ นอกจากภาษาที่ละเมียดละไมแล้วนะคะ ก็ยังสะท้อนความจริงในชีวิตจริงว่าไม่ได้มีเพียงเรื่องรักหวานๆอย่างเดียวนะคะ ยังมีการพลัดพรากจากลา ความไม่แน่นอน ความผิดหวังเต็มไปหมดเลยค่ะ หลังจากที่อ่านแล้วนะคะทำให้เราเห็นว่าทุกคนในชีวิตจริงอะค่ะ มักมีวรรณกรรมชิ้นสุดท้ายเป็นของตัวเอง ผ่านเรื่องราวที่เขียนขึ้นในชีวิตจริงทุกๆวันนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ชอบหนังสือที่มีการเขียนด้วยภาษาที่งดงามนะคะซาบซึ้งกินใจ แล้วก็สะท้อนความจริงของชีวิตเนี่ย บอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้วรรณกรรมชิ้นสุดท้ายของดอกไม้สด เป็นหนังสือที่คุณไม่ควรพลาดเลยค่ะ